แล้วแล้วใครพาหนูไอ้หนูอยู่โรงเรียนตอนนั้นใครพาลงมาทางข้างล่างลูก
หนูว่าลงมาเอง
เอาแล้วครูทำไงครูอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวก็วิ่งลงมาเนี่ย
เนอะ โอ้ตัวเล็กแค่นี้วิ่งลงมาเองเลยเหรอ
อย่าลิ้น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 
ฮะลูก
มึงอย่าอมนะ
ตัวตัวเล็กแค่นี้วิ่งลงมาเองเลยเหรอ แล้วครูเขาประกาศยังไงบ้าง
นะขอกิน
อ่าอ่า
อุ้ยมันมันยาวขนาดนี้เนี่ย
อืมพี่ก็หิว
ยาวขนาดนี้
อ่ะแล้ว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 ครูเขาประกาศยังไงอะลูกที่โรงเรียน
มันคืออะไรเนี่ยมันยาวขนาดนี้
เออกินได้กินได้เขาไม่ได้ตัด ฮะ
เขาไม่ได้ตัด
แล้วเขาประกาศยังไงโรงเรียนที่โรงเรียนเขาประกาศยังไงครับ
ฮะ
เขาประกาศว่าไง
ว่าไม่ก็ประกาศอยู่แบบไม่ใช่แบบแผ่นดินไหวไม่ใช่อ่ะแต่ว่าเขาก็ประกาศประกาศประกาศ
ประกาศว่าไงให้ลูกให้ให้เด็กทุกคนออกมาจากอาคารอย่างนี้แหละลูก
เออนั่นแหละ
เนอะ แล้วหนูก็วิ่งออกมาเหรอ
นั่นนั่นแหละแต่ว่า ตรงตรงตรงที่มันเป็นชั้นล่างของเล่นหนูก็มันสั่นๆอ่ะ
เออเหรอ ห้องของเล่นสั่นเลยใช่ไหม แล้วห้องวิทยาศาสตร์ที่ว่าหนูว่ามันมันสั่นเนาะ
มันสั่นๆและหนูนั่งแล้ว
โอ้เหรออย่างนี้เลยเหรอ มันแรงขนาดนั้นเลยลูก
ดังนั้นแล้วก็ แล้วก็เพราะว่าแผ่นดินไหวแล้วก็หนูก็
เหรอ
อย่างนี้เลย
เหรอครูพาวิ่งลงมาเลยเหรอแล้วแล้ว แล้วเขาจับเด็กไหมล่ะเขาจับเด็กเขาจับแขนเด็กพาลงมาหรือต่างคนต่างวิ่งลง
จริงจริงจริง
หรือต่างคนต่างวิ่ง เหรอ น่ากลัวมากเลยเนาะ
ไปเลยยัง ไม่เคยเห็นแบบนั้นอ่ะ
ผมไม่เคยเจอเลยอะลูก
ไม่เคยเห็นที่ไทยอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันมาจากพม่า
อ๋อเหรอ อ๋อเห็นมันเกิดที่พม่าใช่ไหม
ไม่เคยรู้ในไม่ดีก็ไป
เหรอ
แล้วรถไฟอ่ะสั่นเลย
เหรอ อ๋อ
ไอไปเลยยังหนูที่ดู
อันตรายมากเลยเนาะ
ใช่เลย
แล้วพรุ่งนี้ไปโรงเรียนอีกไหมเนี่ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมเนี่ย
ไป
อ๋อพรุ่งนี้วันเสาร์ เดี๋ยวพรุ่งนี้ปู่จะจะลงมานอนข้างล่างนะให้ปู่นอนนี่ด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
ก็ปู่ไม่กล้าจะนอนบ้านไง บ้านปู่บ้านบ้านปู่มันสูง
ปู่กลัวถล่ม
อืม บ้านปู่มันสูงนู่นน่ะกลัวมันปู่ไม่กล้านอนนอนไม่หลับหรอก ให้ปู่ลงมานอนด้วยนะ
ลงมาเลยลงมาเลยมาทำงานใช่ไหม
นะ หนูไม่ว่าอะไรนะ หนูไม่ว่าอะไรนะ แล้วอาเมย์อ่ะอาเมย์
อาเม
ฮะ
ได้
ฮะ ไม่ไปนะไม่ไปนะลูก
อย่าออกไปนะรถเยอะ
แม่ไปไหมอ่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันที่ ยี่สิบ แปดพี่น้อง เนี่ยอ๋อ บินสำรวจพี่น้องบอกว่ามื้อนี้วันที่ อ่ามื้อนี้นะพี่น้องวันศุกร์มื้อนี้ อ่าเหตุเกิดไอ้แผ่นดินไหวที่พม่านะพี่น้อง
แจ็คเส้น
อ่ ตึกในกรุงเทพถล่มหลายหม่องนะพี่น้องมีคนสูญเสียชีวิตหลายพี่น้องถ้าก็ยังบ่ทันมีแถลงข่าวยอดผู้เสียชีวิตนะพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็เป็นตาย้านแฮงเนาะผมอยู่กรุงเทพก็โอ้ยแล่นออกบ้านแทบบ่ทันพี่น้องมันสั่นแบบมัน โกยต้นตีนต้นตีนเลยแม่ บ้านผม สูงๆเล็กน้อยแตกวึ่นเลยพี่น้องโอ้ยอันตรายแฮงบ่เกิดมาบ่เคยพ้อเคยเห็น ตาย้านแฮงพี่น้องมื้อแลงสิกล้าเข้าบ้านบ่นี่ มันไหวแฮงพี่น้องไหวแฮงคัก บ้านนี่โตนตีนอีดอาดอีดอาดเลยพี่น้องขนาดบ้านปูนดังอะ น้ำนี่ก็เชาะในโอ่งใน ไอ้ห้องน้ำนี่ก็เชาะเอาเบิดพี่น้องมัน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 แห้ง คนในย่านแถวบางแคบางบอนนี่แตกตื่น ออกมาอยู่ท้องถนนเต็ม พี่น้องเกิดมาเขาก็เคยพอ เพิ่งพอเพิ่งเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยตาย้านแฮง เขาก็บ่คิดว่า มันสิมาฮอดบ้านเฮาเนาะเฮ้ย อุ้ยนี่เหรอลูกนี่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  อุ้ยที่ไหนครับนี่
ที่พม่านี่แหละเนี่ย
อุ้ยพระรามสองถล่มอีกแล้วเหรอ
เนี่ย
เหรอ อู้น่ากลัวมากเลย น่ากลัวมากเนี่ย ตัวเล็กเพิ่งกลับจากโรงเรียนเนี่ย เขา ครูเขาออกจากห้องออกจากตึกมาเลยใช่ไหมลูก อันตรายมาก
ไม่ดับ ไม่รู้แต่ไม่รู้มันชาร์จไม่เข้าไม่รู้ทำไม แต่ไม่รู้มันมันชาร์จไม่เข้า
แต่อยากแน่พี่น้องเอ้ย
เห็นบ้างหกเหมือนเดิม
ถ่าย เก็บภาพบรรยากาศไว้มื้อนี้พี่น้องเพราะว่า แต่ยานแห้ง ตอนที่มันเกิดครับผมก็บ่ได้อยู่บ้านหรอกพี่น้อง ผมไปกินข้าวข้างนอกเนาะ นั่งรถไป พอฮอดหม้องกินข้าวผมบ่ทันลงจากรถพี่น้อง บ่ทันลงจากรถ อ่าแต่ว่าไอ้ รถผมมันโยกยาบโยกยาบผมว่ามันเอ๊ะผมไปกดปุ่มมันยังผิดบ่วะ รถมันคือยังแบบมันคือยังรถเล็กน้อยเล่นนะพี่น้องโยบยาบยาบบ่กล้าลงรถได้บัดนี้ พอย่างลงมาคราวหนึ่งปุ๊บ อ่าทางร้านอาหารบอกว่า บอกแผ่นดินไหวพี่บอกเอ้าตาย โทรมาบ้านเล็กน้อยเล็กน้อย อุ้ยไหนลูกไหนไหน พี่น้อง อืมคอนโดถล่มพี่น้องปะนะ อืม ตาย่านแห้งพี่น้อง อืม
ตรงนั้นมันจะถล่มตรงนั้นน่ะกี้อ่ะ
อืมอืมอืม
มันถล่มตรงนั้นน่ะมันถมไปแล้วอ่ะ
อืมสะพานสะพานเดินข้ามคอนโดนี่ สะพานเชื่อมคอนโดระหว่างคอนโดเนี่ย
น่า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 ตรงนั้นอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละอุ้ยน่ากลัวนะลูกเนาะ
มันเกิดที่ที่ไทยที่เนี่ย
เนี่ยที่ประเทศที่กรุงเทพนี่แหละเนี่ยที่ไหนไม่รู้เนี่ย น่า
พม่ามั้ง
ถ้าไม่มันเกิดเหตุมันต้นต้นเหตุมันอยู่ที่พม่าแต่นี่ดูดิแต่มันมากระทบถึงไทยไงลูก
ถึงไทยที่นี่แหละที่มันมาถึงไทยพี่
อืมอืมอันตรายเอาเอาเอาเดี๋ยวเอา อันตรายพี่น้องเอ้ย
เอ้ยมันล
ขอให้ทุกคน เออภาพเก่า ขอให้ทุกคนปลอดภัยได้พี่น้องเด้อขอให้ อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านของเมืองคุ้มครองพี่น้องสุขุสุขคน อยู่ใส่ก็ขอให้ ปลอดปลอดภัยสุขคนเนาะ อ่าจังไดก็ ให้มันผ่านพ้นไปโดยดีพี่น้อง
รถไฟ รถไฟสั่น
อืมรถไฟสั่นนี่ปู่อยู่บนรถปู่ก็สั่นอย่างนี้แหละเมื่อกี้เนี่ย
ก็บอกแล้วมันจริง
น่ากลัวน่ากลัว แต่พี่น้อง ก็ เก็บภาพบรรยากาศไว้พี่น้องบรรยากาศที่เป็นตาย้านน่ากลัวนะพี่น้องเกิดมา ตั้งแต่มือเกิดแต่เฮาตัวนี้เฮาก็พอนี่แหละพี่น้องเหตุการณ์ตาย้านเฮียง ขี่รถอยู่ก็โยบยาบยาบยาบก็ยังรถสีลมเนี่ยพี่น้องก็ยังรถซี่นี่ไหม ผ่านตึกนี่ สายฟงสายไฟนี่โอ้ยอืมอันตราย
อีกแล้ว มัน เยอะเกิน
อืม สายฟงสายไฟ โรงบอกโรงพยาบาลตึกสูงนี่ต้องโอ้ยแตกตื่นกันบักอย่างไงเลยพี่น้องเป็นทั่วกรุงเทพเลย อืมครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศ อ่า
วิ่งแล้วว่ามัน
ที่น่ากลัวของ เหตุการณ์แผ่นดินไหวมื้อนี้ไว้ซ้ำนี่ละพี่น้อง
อีกแล้ว
ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใส่ก็ได้ขอให้ปลอดภัยไปขอให้ปลอดภัยสุขสุขคนขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีครับผมสำหรับคลิปนี้ขอ เก็บภาพบรรยากาศไปซ้ำนี่ละพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
วิ่งอีก อีกแล้วอ่ะ เนี่ย
แม่ลูก
มี